มาริจัง สวัสดีค่ะ
ยูริจังยินดีต้อนรับจ้ะ บอกหลายรอบแล้วนะว่าให้เรียกคุณครูน่ะ
มาริจัง วันนี้ได้สมุดพกมาด้วย เอาไปดูได้นะ อ่ะ
แค่หนึ่งปีขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันสอนดีหรืออะไรกันเนี่ย
นี่ชมแบบที่ทำเป็นประจำหน่อยสิ
พยายามมากเลยสินะยูริจัง เก่งเก่งมาก ทั้งที่ดูไม่จริงจังแท้ๆ แต่เรื่องนี้นี่เหมือนเด็กจริง จะว่าไปยูริจังจะขึ้นป ห้าแล้วนี่
อืม
งั้นก็ใกล้จะเปลี่ยนครูใหม่แล้วสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ มาริจังจะไม่ได้มาสอนแล้วเหรอ
บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนี่ โรงเรียนกวดวิชานี้น่ะจะเปลี่ยนเมื่อรับผิดชอบได้หนึ่งปี
ไม่เอาอ่ะ ไม่ได้ถามเรื่องนั้น ไม่เอาก็คือไม่เอา
ยูริจัง อย่าพูดเอาแต่ใจสิ
ไม่เอาเด็ดขาด ยูรินะ ชอบมาริจังนะ
เอ๊ะ
บังเอิญเห็นมาริจังอยู่หน้าโรงเรียนกวดวิชา มันเป็นรักแรกพบ ถึงจะไม่ชอบเรียน แต่ก็พยายามเพื่อให้ได้รับคำชมจากมาริจัง เพราะงั้นอยู่เป็นคุณครูของยูริไปตลอดเถอะนะ
ยูริจัง อย่าร้องสิ ฉันจะลองขอร้องให้ได้รับผิดชอบต่อดูนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
งั้นมาคบกันนะ
ไม่ได้จ้ะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องนั้นกับเรื่องนี้น่ะมันคนละเรื่องกันนะ
มาริจังไม่ชอบยูริเหรอ
เออ เออ ไม่ได้ไม่ชอบยูริจังนะ
งั้นชอบเหรอ
แน่นอนว่าฉันชอบ ถึงจะชอบก็เถอะ แต่มันต่างจากชอบของยูริจังนะ
ไม่ต้องห่วง ยูริจะให้มันเป็นชอบแบบเดียวกันเอง
คือว่าเธอยังเด็กอยู่นะ
อืม แต่ว่าไปสอบวันก่อนมีเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่ด้วยนะ ช่วยดูให้หน่อยสิ
เอ๊ะ ได้สิ หืม ไม่เข้าใจตรงไหน
จะรีบโตเป็นผู้ใหญ่นะ รอก่อนล่ะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นก็ฝากตัวด้วยนะคุณครู
<laughs> ดูไว้เข้ามหาลัยโตเกียวได้ก่อนค่อยคิดนะคะ
จะพยายามนะ